ก่อนครับรอเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะรอเพื่อนๆก่อนจะได้ จะได้คุยทีเดียวครับรอเพื่อนๆก่อนเนาะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมกดไลค์ครับกติกาง่ายๆ ฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วย เอฟ ซี ครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเนาะ จะได้คุยกันนะครับวันนี้ก็มี มีหลายเรื่องนะครับที่จะคุยกันนิดนึง มันน่าจะแชร์ได้ทีห้าสิบนะ แชร์ทีสิบห้าเอง ทั้งดีทั้งด่วนทั้งวันจ้า <laughs> พี่หวานเย็นก็ อ่ะวันนี้มีข่าวดีเนาะแต่ว่า ข่าวข่าวไม่ดีของผมคือนนจุนไม่สบายนนจุนไปโรงพยาบาลเมื่อกี้นี่เอง รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนนะครับนะ พี่ประภาสสวัสดีครับพี่ประภาสสวัสดี ใครเข้ามาตอกบัตรยังครับ ใครเข้ามาตอกบัตรยังครับมาตอกบัตรกันนะครับตอกบัตรกันนะครับ พร้อมกันยังใครพร้อมฟังข่าวดีแล้วกดเลขหนึ่ง พี่นวลรักสวัสดีครับพี่นวลรักสวัสดีครับสวัสดีครับอาคุณทีครับสวัสดีแล้วครับสวัสดีครับพี่นวลรักนะครับสวัสดีคนเอาร้อยคนแล้วนะโอเคพี่นิดสวัสดีครับ นะครับพี่นิดสวัสดีครับอืมพี่ทิพย์รัตน์สวัสดีครับเออสวัสดีใครเข้าใจนะขอหัวใจรัวๆครับฝากกดไลค์ผมด้วยครับอาเจนวลรัตน์สวัสดี อ่าโอเคนะใครพร้อมที่ฟังข่าวดีก็กดเลขหนึ่งมา กดเลขหนึ่งมาข่าวดี นะครับข่าวดีเนาะอืม นะครับก็กดหัวใจก็ได้ครับกดเลขหนึ่งก็ได้ครับใครอยากฟังข่าวดีครับผมวันนี้วันนี้ทุกท่านครับผมมีข่าวดีมาบอกพ่อแม่บางปะโอน กุ๊กกุ๊กคเนียทุกคนนะครับ เอฟ ซี ของค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับในวันนี้นะครับซึ่งด้วยนะครับนะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้า นะครับปรืนก็เป็นวันที่สิบเจ็ด นะครับปรืนก็วันที่สิบเจ็ดซึ่ง ผมได้ยินข่าวมา จะพูดดีไหม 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 จะพูดดีไหมครับจะรีหวัดดี จะพูดดีไหมวันนี้ผมผมได้ยินข่าวมานะ มันอาจจะเป็นข่าวดีของพวกเรานะครับนะผมขอพูดนิดนึงแล้วกัน เนื่องด้วยผมได้ข่าวมานะครับ ว่า ฮักเลยสวัสดีครับโอ้โหหายไปนานเลยฮักเลยแอนเลยสวัสดีครับหายไปนานเลยคุณแม่ฮักเลยคิดถึงนะครับคิดถึง เอฟ ซี เก่าๆก็เริ่มกลับมากันแล้ว คือ ผมได้ยินข่าวมาว่าจะมีคนรับสารภาพ ผมได้ยินข่าวมา ว่าจะมีคนรับสารภาพข่าววงในเลย พี่หนุ่มสุพรรณสวัสดีครับ ในคดีป่าละเมาะในนิทานเรื่องนี้ผมได้ยินว่าจะมีการรับสารภาพนะครับข่าวดีไหมครับ อันนี้คือข่าวดีข้อที่หนึ่งเนาะ แล้วก็มีข่าวดีข้อที่สองใครจะฟังข่าวดีข้อที่สองอีก ใครจะฟังข่าวดีข้อที่สองอีก วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่สิบห้าใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อ่า วันนี้นะครับ มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงจะดีใจกัน เรื่องของการปักป้าย นะครับ แปลงที่สอง เร็วๆนี้แน่นอนครับ ตอนนี้ก็เห็นใครหลายคนออกมาดิ้นกันไหนวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าจะมีการ สิบห้าวันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ใครก็ทำงานกันไอ้ปรากฏเอ้ย พรุ่งนี้วันที่สิบหกวันจันทร์ นะ ดังนั้นผมขออุบไว้ก่อนผมรู้เรื่องอะไรมาว่ามันจะมีคนรับสารภาพแล้วก็ แปลงที่สอง ผมขออุบไว้ก่อนเนาะพี่สุภาวดีสวัสดีครับผมเอาข่าวดีมาบอก เอฟ ซี แค่นี้ แต่ผมมีข่าวดีเรื่องหนึ่ง ให้กับพ่อแม่ทุกคน ได้สดับรับชมกันวันนี้วันนี้นะครับเนื่องด้วยนะครับ ผมนะครับก็จะมีโครงการไปเลี้ยงอาหารกลางวัน นะครับขอให้มันโดนบ้างเถอะมันทำกับคนอื่นไว้เยอะครับ ไม่ต้องกลัวครับแต่ผมได้ยินมาแล้วว่าวงในแจ้งมาแล้วครับ ว่ามีการประชุมหารือกันระหว่างดำ กับพวกพวกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่า จะชิงให้รับสารภาพเร็วๆนี้ ไม่รู้ว่าสิบเจ็ดนี้จะรับสารภาพหรือเปล่าหรือว่าวันไหนรับสารภาพอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมได้ข่าวมาว่าเร็วๆนี้จะมีการรับสารภาพ ไม่เก่งจริงอ่ะทำไมไม่แข็งอ่ะต้องแข็งสิ ข่าวดีไหมครับ อ้าวมันรับสารภาพแล้วมันดีอยู่แล้ว ศาลก็ ลงโทษรอลงอาญา นะครับแต่มันจะไม่ดีตรงที่แปลงที่สอง แปลงที่สาม อ่าแล้วรับสารภาพเสร็จปุ๊บมันก็จะไปปปงไง ฟอกเงินไง เอฟ ซี ข่าวดีหรือเปล่าล่ะใจเย็นๆผมขออุบไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆไม่ให้พูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวถูกเพื่อนๆด่า นะพี่ๆหลังบ้านไม่ให้พูดเยอะวงในเขาไม่ให้พูดเยอะ เออนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับจอคงจอเคก็ไม่ให้พูดเยอะเดี๋ยว เขานั่นเอานะอันนี้คือข่าวดีอ่ะวันนี้มาอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ เอฟ ซี ครับเนื่องด้วยวันที่สิบเก้าเดือนหน้าเนาะผมเนี่ยนะครับจะไปทำบุญเชิญมานั่งนี่ลูก มาจากนาตื่นเต้นนะโอเคครับพี่บุตรีข่าวดีพี่บุตรีช้า บุตรีช้านะครับมาครับนะครับป๊า ตอนนี้ผีจ่อปากมันพูดแล้วค่ะ <laughs> สวัสดียัง สวัสดียังสวัสดีครับนี่ลูกสาววันนี้นะครับผมกับเชื้อพัฒน์นะครับจะมาบอกข่าวดีแม่ๆทุกคน ใครไวใครได้ นะครับใครไวใครได้แล้ววันนี้นะครับ ผมได้คุยกับลูกสาวออเรนจ์แล้วนะครับ ออเรนจ์นะครับออเรนจ์จัดหนักจัดเต็มให้ นะครับออเรนจ์เห็นด้วยกับโครงการที่ป๊าป๊าทำในวันที่สิบเก้าเดือนหน้า นะครับ ที่สิบเก้าเดือนหน้านะครับก็เลย คิดจัดโปรโมชั่น นะครับคีล่า นะครับโปรโมชั่นคีล่าให้กับแม่ๆทุกคนแล้ววันนี้ ใครไวใครได้นะครับอ่ะถือดูถือนี่ ใครไวใครได้นะ ฟังนะมีอย่างละสิบนะ เอานี้ก่อนเดี๋ยวคีล่าเราเอาท้ายๆเอานี้หมดก่อนมีแค่อย่างละสิบเฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊าอาบน้ำแล้วนะ ป๊าป๊าอาบน้ำแล้วนะ ทำไม ป๊าป๊าอาบน้ำแล้วนะจะฉุนได้ไงตัวเองอาบน้ำกันเนี่ย
เมื่อป๊าป๊าทำครีมเนี้ยอาบน้ำอันนั้นแชมพูอันนั้นแชมพู
เออ เออ นะฟังนะครับฟังนะแม่แม่ใครไวใครได้นะหรือ รายได้จากตรงนี้เราจะไปร่วมบุญกับน้องๆนะครับหรือใครจะซื้อกับน้องๆก็ได้ อันนี้อ่ะถือถือนี้เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน อันนี้เป็นแชมพู สระผม ฟังนะวันนั้นอารมณ์พาไปสวัสดีครับอันนี้เป็นแชมพูสระผม ขวดใหญ่มาก คุ้มแล้วหอม หอมมาก